ฮัลโหล ไม่ชินอะ <laughs> เหมือนเพิ่งมาไลฟ์ครั้งแรกเลยอะ มากันเร็วจังเลย เขินอะ เราม้วนหน้าม้าตั้งนานทำไมมันแหวกนี่ล่ะขอไปเอาโลก่อนนะหน้าม้าไม่ดีเลยอะ สวัสดีทุกคนเรากลับมาแล้ว คิดถึงมากๆเลยคิดถึงเหมือนกันนะ ขอเปิดเพลงแป๊บนึงห้องมันเงียบเกินไป คือหนูรู้สึกแบบช่วงแบบก่อนที่จะเป็นเขาดาวแบบ10 วันหลังใช่ไหมหนูรู้สึกก่อนหน้านั้นน่ะมันเร็วมากทุกคนแต่พอเขาดาว10 วันใช่ไหมรู้สึกมันช้ามากๆเลยก็ไม่รู้ ตื่นเต้นมากค่ะ เหมือนแบบคือ2 เดือนมันเหมือนแป๊บเดียวใช่ไหมแต่มันก็นานมากๆคือเอาจริงๆป้าเวลาเพื่อนไลฟ์หรือเพื่อนอะไรเงี้ยหนูก็เข้ามาดูนะแต่แบบก็คือแบบแอบห้ามใจตัวเองไม่ให้แบบเม้นเพราะแบบกลัวเผลอเม้นอะไรอย่างงี้ ใช่ชอบนั่งดูไลฟ์พี่เจิ้นขอบคุณทุกคนนะคะที่มารอแบบถ้าสำหรับตัวหนูอาจจะไม่ได้นานขนาดนั้นเพราะหนูก็เห็นตัวเองทุกวันใช่ไหมเจอเพื่อนเจออะไรทุกวันอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันนานแต่แบบถ้าคิดในมุมเราถ้าแบบไอดอลที่เราชอบหรือแบบแค่คนที่เรารักอะแบบหายไปอะสมมติคนที่เรารักเงี้ยหายไปสัก5 นาทีชั่วโมงหนึ่งวันหนึ่งแล้วก็เศร้าแล้วใช่ไหม2 เดือนหายไปไหนไม่หายทุกคนมันยังอยู่ที่เดิมมันยังเหมือนเดิม <laughs> มันยังเหมือนเดิมอยู่นะ ที่เธอน้องมีโอ้ยก่อนก่อนเดี๋ยวหนูจะมาไลฟ์บ่อยๆนะคะทุกคน